ท่านสาธุชนมุตบบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบหกสำหรับตอนที่สิบหกนี้ก่อนจะพูดเรื่องอื่นก็ขอเตือนกันไว้ก่อนว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกตอนที่สิบห้าหนีสิมปรีนรกแต่ตอนที่สิบหกนี้หนีทุกข์ขม ทางนี้พ่อะไรก็เพราะว่าเป็นเรื่องของวาจาที่ต้องพูดแต่ก่อนจะพูดถึงวาจาก็บอกลีลาการหนีนรกกันก่อนการหนีนรกขอถือตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้าที่ทรงตัดว่าถ้าบุคคลใดละสังโยชน์สามรายการได้ว่าตัดสังโยชน์สามรายการได้ ท่านผู้นั้นบาปเก่าทั้งหมดตามไม่ทันไม่สามารถลงโทษได้แล้วก็ท่านผู้นั้นจะไม่มีการตกมรกคไปเกิดเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉานต่อไปอีกทุกชาติที่เกิดจะเกิดเมื่อไรจะตายเมื่อไรก็ตามจะวนเวียนแต่เฉพาะ เป็นมนุษย์เทวดากับพรหมและต่อไปถ้ามีกำลังเต็มก็ปานิพานการตัดสัญญาณจนสามรายการก็ขอบอกกันแบบง่ายๆมันย่อๆพูดมากก็ฟังยากวิธีตัดง่ายๆก็คือหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าเสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอและก็เวลาเดียวกันนั้นก็ตั้งอารมณ์แห่งความดีทางไปสวรรค์คือเกาะสิ่งที่มีกำลังใหญ่หนึ่งคือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจยอมรับนับถือด้วยความพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ หลังจากนั่นก็ทรงสินห้บริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจละเอียดดีขึ้นก็ทรงคำบทสิบื่อบริสุทธิ์อย่างนี้ท่านเวลาท่านเป็นมนุษย์ท่านก็มีความสุขตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไม่พบความทุกข์เพราะเทวดากับผมไม่มีความทุกข์ที่เมื่อทามีกำลังเต็มอะไรปนานิพาน์เหมือนนั้นก็พูดกันไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เป็นการเตือนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> สำหรับวันนี้ <c oughs> ก็จะแนะนำคาถามมหาเสน่ห์ถ้าถามว่าพระมีคาถามมหาเสน่ห์ด้วยหรือต้องตอบว่ามีถ้าถามว่าใครเป็นครูก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นครูถ้าจะมีคนถามว่า พระพุทธเจ้าทรงตัดกิเลสได้แล้วยังมีสเสน่ห์อยู่หรือ <c oughs> ก็ต้องตอบว่าคนไหนถ้าตัดกิเลสเต้มมากสเสน่ห์ก็มากตัดกิเลสได้น้อยก็สเสน่ห์ก็น้อยลงมาถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้เลยนะครับสิ่งที่ไม่เป็นสเสน่ห์พยายามสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นสเสน่ห์ขึ้นมาก็มีสเสน่ห์เหมือนกันคำว่าสเสน่ห์แปลว่าความรัก ความรักซึ่งกันแกันเป็นการเยื่อใยแห่งความรักที่ดึงกําลังใจเขาบุ้คนอื่นให้มารักเราและก็เราเองก็ถ้าคนอื่นเขาทาเราก็รักเขาเหมือนกันถ้าต่างคนต่างมีมหาเสน่ห์บรรดาเนพุทธบริษัทโลกนี้จะมีแต่ความสุขจะหาความทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จะมีบ้างก็แค่เรื่องของขันห้า ขันห้าคือร่างกายมันก็ต้องแก่มันป่วยเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าคือร่างกายแล้วก็มันก็ตายเราจะมีทุกข์อยู่บ้างกับความแก่เข้ามาถึงข้ร่างกายไม่ทรงตัวกำลังไม่ดีความเชื่องช้าก็ปรากฏก็หนักใจอยู่นิดหนึ่ง ความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นมันก็มีความลำบากอยู่บ้างมีความทุกข์อยู่บ้างความตายจะเข้ามาถึงก็มีความทุกข์บ้างเพราะมีทุกขเวทนามากแต่นอกจากการทั้งสามอย่างนี้แล้วเราจะมีแต่ความสุขเพราะคนที่มีเสน่ห์มากก็มีคนรักมากถ้าเราพบปะสัสงสรรค์กับสมาคมใดบุคคลใด เราเป็นคนมีเสน่ห์สมาคมนั้นเขาไม่เกลียดผู <c oughs> ที่จะเกลียดก็คือว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่เท่าเขามีเสน่ห์น้อยเกินไปมีคนรักน้อยเกินไปอาจจะมีการอิจฉาทิสยากันได้นี่เป็นของธรรมดาแต่ถ้าพบหน้ากันเข้าจริงๆบ่อยๆอ,อาการอิจฉาทิสยาก็จะหมดไปเหลือแต่ความรัก คาถามหาเน่ห์นี่มีอยู่สี่ข้อสี่คำหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสามไม่พูดส่อเสียดสี่ไม่พูดเพอ้เอเจ้อเหลวไหลอันนี้จะเป็นคาถามหาเน่ห์คำว่าคาถา,านี่มาจากภาษาบาลี <c oughs> แปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวก็หมายถึงคําพูดที่เราพูดไปเองคําพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยภาษาบาลีท่านเรียกว่คาถาแต่พอคนไทยพูดเข้าเลยคือเห็นหาว่าเป็นคาถามหานิยมไปเลยเป็นการเสกคาถาไปมาความจริงไม่ใช่นี่พระพูดไม่ใช่หมอศิยศาสตร์หมอเสน่เล่ลมพูด พระพูดถือภาษาบาลีเป็นพื้นฐานเป็นหลักคาถานในที่นี้ถือว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวคือคำพูดมา <c oughs> แต่มาจำถ้อยคำของท่านสุนทรผููไว้ได้ตอนหนึ่งกล่าวว่าคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหา นั่นหมายความ่จะชั่วหรือดีอยู่ที่ปากพูดเสียงพูดออกไปอยากได้ยากหิวโหยก็พระชิวหาคือลินล้นลิ้นป็นเครื่องเครื่องลิ้นมันเครื่องแต่งเสียง <c oughs> วันนี้ร่างกายไม่ดีมากแต่ขอทำงานตามหน้าที่พอปล่อยร่างกายดีก็มาดิพูดถ้าไม่ได้พูด,าาด,พดงานก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ ก็ขอพูดทั้งทั้งนี่เสียงก็ไม่ดีร่างกายก็ไม่ดีเพียมากเหลือเกินก็รวมความว่าคนเราจะดีจะชั่วยอยู่ที่ปากการพูดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องการมีสเสน่ห์หนึ่งอย่าพูดปดมดเท็จแต่คนพูดปดมดเท็จนี่ถ้าเขาจับไม่ได้มันก็ดี การยอมรับนับถือยังมีอยู่ถ้าจับคำพูดปวดมดเท็ดได้เมื่อไหรเมื่อนั่นแหละความเป็นที่เคารพนับถือก็ดีความเป็นมิตรสหายซึ่งก,กันและันก็ดีก็ต้องสลายตัวไปเพราะอะไรผู้เราเป็นคนทำลายประโยชน์เขาในเมื่อเราเป็นคนพูดปดคนที่จะคบหาสมาคมด้วยกว็าหายาก เพราะว่าเขาพูดอะไรถ้านพูดกิจการงานกับเราเขาก็หวังไม่ได้ว่าเราจะพูดตามความเป็นจริงเรียกว่าเราจะต้องเป็นคนมีทุกข์มากไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วยสำหรับคำพูดปด,ดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาลงซ้อมหนูแล้วความจริงข้อนี้ก็ไนทั้งงสินั้ธงรรนะสินไม่แค่พูดปด กรรมบทดสิบก็เติมพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลข้อนี้ก็รวมทั้งศีลแล้วก็ทั้งกรรมบวชสิบด้วยสำหรับวาจานี้บรรดาท่านหลายอาตมาเคยถามว่าการรักษาศีลห้าระวังตอนไหนส่วนมากจริงๆประว่าหนักใจที่พวะมุสาวาท เพราะว่าเขาจําเป็นต้องโกหกเขาถือว่าจําเป็นอย่างการค้าขายที่บรรดาแทนุทธบริษัทถ้าไม่โกหกมันก็ขายไม่ค่อยจะได้บางทีไม่จําเป็นจะต้องโกหกก็ต้องโกหกย่าพ่อข้าฟังเลยขาจะเกลียดน้ำหน้าแลเปล่าก็ไม่ทราบความจริงที่วันหนักใจก็ได้กับพวกพ่อค้าแม่ค้า มันดาท่านสตรีทั้งหลายนี่หนักใจมากว่าศสินสีข้อพอรักษาได้แต่ว่าข้อมูลสาวาดีหนักใจแต่ความจริงถ้าเราจะไม่พูดโกหกได้ไหมลองไม่พูดโกหกดูดูที่จะรักษาจะขายของได้หรือไม่ได้ของดีเราบอกว่านี่ของดีจริงๆนะไม่หลอกลวงกัน อันนี้ดีขนาดกลางก็บอกนี่ดีขนาดกลางนี่ดีขนาดเลวก็ต้องบอกว่าดีขนาดเลวท่านถามว่าขนาดเลวทำไมจึงว่าดีก็เพราะยังเป็นของดีไม่แต่สลายผ้าไม่ขาดขันไม่แตกแก้วไม่แตกต้องเป็นของดีแต่ว่าอัตราของมันเป็นของเลวยาไปหน่อยสวยน้อยไปนิด เนื้อละเอียดน้อยไปหน่อยอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าดีขนาดเลวแล้วก็บอกตามความเป็นจริง <c oughs> ข้อดีหวังว่าบรรดาท่านผู้ธอบริษัท,ทชายหญิงคงไม่หนักใจมาอีกตอนหนึ่งเนระื่องราคาของของราคาของของนี่จำเป็นต้องโกหกกันถ้าไม่โกหกกันมันขายราคาแพงไม่ได้ ก็มีปัญหาว่าสมมติว่าของชิ้นนี้ในท่อตลาดเขาขาย10บ,บาทแต่ว่าต้นทุนจริงๆมันเป็นบาท2บาทเท่านั้นไม่มากถ้ามีคนเขามาซื้อเขาขอลดไม่หต่อบอก10บ,บาทเขาขอลด9บาทก็แปดบาทถ้าต่อจนหมายความต้องเป็นสิบ,บาท12บสองบาท คงไม่มีคนซื้อคนไหนเขาต่อให้มาสูงขึ้นเป็น,นี่ว่าขอรลดลงว่าขอรลดลงมาอย่างนี้ถ้าเราขายไปแล้วก็เสียราคาท้องตลาดถ้าขายถูกเกินไปนี่มันดาท่านพุทธบริสัตวในสมัยทสงครามโลกคนที่สองอาตมาเคยพบมาตอนนั้นยังอยู่บริยุรวงสาวาต จะไปเทศทีนน่นครปฐมข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้ามาที่เพารัฐก็ขึ้นรถยนต์ที่นั่นรถโดยสารไปเจอกระเป๋าถือลูกหนึ่งชอบใจก็ขเข้าไปซื้อตกลงกับเจ๊ว่าตอนเย็นจะมาเอาเขาปิดราคาไว้ถามเขาบอกว่าจะไปแต่ยังไปไม่ได้เพราะไปเทศจะให้สตังก่อนเอาไหม เท่าแก่ก็บอกว่าไม่ต้องเห็นหน้ากันเกือบทุกวันเขาไว้วางใจแต่ว่าพอกลับมาปรากฏของในร้านทั้งหมดเขาเขียนราคาสูงก็ไปหมดราคาเดิมไม่มีสมมติว่าราคาเดิมเป็นส0บบาทตอนเช้ามองดูแล้วมันสิบบาทแต่ว่าตอนเย็นกลับมามันกลายเป็นสิบาบาทไปของบางอย่าง กระเป๋าลูกนั้นประเภทเดียวกันถามเขาเวลานั่งค่างเงินมาสูงเข้ายี่สิบาทตอนชเช้าเ็าเขียนราคา20บาทในฐานะที่ชอบกันไปบอกว่าฉันเอาลูกหนึ่งจะไม่ขอลดละเท่าแก่จะลำบากเพราะรู้จักกันดีเท่าแกเลยบอกว่าท่านไม่ขอลดผมจะลดให้เพเอา18บาท แต่ตอนเย็นพอมาถึงปรากฏกระเป๋าปเพื่อนั้นราคาขึ้นไป25บาทก็เลยถามว่าท่านเอาแก่เมื่อเช้านี่มัน20บาทนะนี่แค่ตอนเย็น25บาทชี้อาสตังไหนมาซื้อเท่าแก่ก็เลยบอกว่ากระเป๋าของท่านอยู่้างไหนครับผมไม่เก็บไว้กันไหนแล้วราคาผมก็เขียนเท่านี้เหมือนกัน แต่ว่าทมรับสตางค์จริงๆแค่18บาทก็ถามว่าทำไมจำเป็นต้องขึ้นราคากตามนี้ด้วยเรามันไวเกินไปเท่าแก่ก็บอกว่าหลังจากท่านขึ้นรถไปแล้วไม่นานนะักประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งบอกให้ขึ้นราคาของไปเท่านั้นเท่านี้ต้องขึ้นราคาตามนี้เขาว่าของขึ้นไปกี่เปอร์เซนก็นแล้วกัน ให้ขึ้นราคาของไปอย่างละกี่เป์สั็นต้องทําตามเขาก็เลยถามว่าถ้าเราไม่ขายตามเขาล่ะเราขายถูกเราจะขายได้ดีเขาขายแพงขายไม่ได้ดีเท่าแก่ก็เลยบอกไม่ได้หรอก็รับถ้าไม่ขายตามเขาเราขายเขาเราขายถูกเขาจะส่งคนมาซื้อหมดเมื่อซื้อหมดแล้วเราก็ไม่สามารถจะหาของราคาเท่านั้นมาขายได้อีกเพราะเขาขายแพงขึ้น มันมีความจำเป็นต้องขายตามเขาแต่ในที่สุดท่านเอาแก่ก็เอากระเป๋าให้มารับเงิน18บาทตามเดิมเขามีความซื่อสัตย์ดีแต่ว่าป้ายที่เขียนไว้นั่นเป็นราคา25บาทแกก็สั่งว่าถ้าใครถามท่านให้บอกเขาว่าราคา25บาทนะครับไม่งั้นผมเสียแน่ โดยความจริงเอาเอาเอามามาถึงว้คนนั้นถามนี่ถามก็เลยบอกว่าจะบอกราคากันเลยราคาไม่ต้องบอกกันป้ายเขาเขียนเท่านี้ก็เชื่อเท่านี้ก็แล้วกันผมใจเท่าไรเป็นเรื่องของผมให้ถือว่าป้ายเขาเขียนไว้เท่านี้ก็แล้วกันแต่ได้มาถึงญาติโยมพุทธบริษัทที่จะต้องบอกราคาเกิน ความจริงถ้าบอกขอราคาสิบมาขอราคาสองบาทเราขายสิบบาทก็ขอลดแปดบาทแล้วก็บอกก็ไม่ได้หรอกฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบอันนี้ฉันได้ยี่สิบห้าสตหได้ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองถ้าจะลดก็ลดได้เป็ยี่สิบห้าสตางค์อย่างนี้ก็โกหกเป็นมุสาวาด้ายังไงจริงจะไม่เป็นมุสาวาดก็ต้องตอบเขาเฉยฉ ว่าของต้นทุนมันแพงต้องขายเท่านี้ถ้าจะลดได้ก็ลดเพียงได้แค่ห้าสิบสตางค์หรือยี่สสตางค์ลดเกินกว่านั้นไม่ได้เพราะต้นทุนมันแพงถ้าเขาถามว่าต้นทุนแพงราคาเท่าไรก็ตอบเฉยๆเพราว่าของมันหลายชิ้นเดียกันบอกยากพระต้องเปิดตำราเท่านี้ก็หมดเรื่อง,องเราไม่เป็นภาษาวาด กรงความว่าคนที่พูดมุสาวาทเป็นคนไร้สัจจะคนเกลียดแต่พูดตามความเป็นจริงบรรดาเทพทธบริษัทชายญิงไปที่ไหนใครก็ชอบคนทุกคนต้องการรับฟังวาจาที่ตรงตามความเป็นจริงแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงก็ต้องระวังเหมือนกัน <c oughs> การพูดตามความเป็นจริงนั้นต้องเลือกเวลา อย่าพูดจนกระทั่งเขามีความเสียหายต่อหน้าประชาชนเกินไปต้องใช้ปัญญาด้วยความจริงข้อนี้เราควรจะพูดที่ไหนในเวลาพูดนั้นเป็นเวลาควรพูดแล้วด้วยอย่างถ้าเป็นเครื่องเครื่องสะเทือนใจเขาบุคคลพู้รับฟังเวลาที่เขาอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งพูดความจริงรอเวลาอารมณ์ดีจิตใจเขาสบาย พูดอ้อมหน้าออมหลังไปก่อนเห็นท่าว่าเขาจะยอมรับแล้วก็ไม่โกรธจริงควรพูดถ้าพูดไปแล้วผู้รับฟังโกรธบรรดาท่านพุทธบริษัทนั่นหมายถึงความตายจะเข้ามาถึงผู้พูดตามที่พูดกันบอกว่าวาจารจริงเป็นวญญาจาเป็นวาจาไม่ตายแต่คนพูดตามความเป็นจริงอาจจะตายได้อันนี้ต้องระวังให้มาก ก็ถือว่าถ้าเราพูดตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงในะบรรดาญาโย,โยมพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเวลาเหมาะเวลาสมใช้ปัญญาหน่อยอย่างนี้ถือว่าจะเป็นทิพย์ท่านจะมีความสุขมากในฐานะที่คนหลายมีความไม้วางใจในท่านสำหรับขำอบทสิบเลิกสิงข้อนี้อธิบายกันยาวข้อนี้มันยาวไปหน่อยนะ ต่อมาข้อหนึ่งคือวาจาหยาบวาจาหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจที่มันดาญาโยมพัทธบริษัททั้งหลายถ้าไม่จำเป็นอย่าพูดเลยแต่ความจริงบางกายก็จำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องใช้แต่คนใช้เฉพาะบุคคลที่มีความจำเป็นของเราอย่างคนที่อยู่ในปกครอง จะเป็นลูกหรือจะเป็นใครก็ตามเถอะเพราะคนเรามีนิสัยสองอย่างคนที่มีนิสัยละเอียดที่เป็นคนดีมากคนประเภทนี้ชอบปะลอบชอบปลอบแล้วค่อยพูดค่อยจามีเหตุมีผลรับฟังและปฏิบัติตามคนประเภทนี้พูดจาหยาบตึงต่างคงครามไม่ได้เสียหายกันเลย ทางนี้พอรอะไรพ่ะเธอมาจากสวรรค์ถ้าวงปางคนเป็นคนนิสัยหยาบมาจากอบายภูมิถ้าพูดอ่อนโยนอ่อนหวานเสร็จแกขี่คอแน่คนประเภทนี้ไม่ต้องการวาจาดีต้องใช้วาจาหยาบตึงตั้งคมคร่มอันนี้เพราะคนในปกครองของเรามีความจำเป็นต้องใช้เหมาะกับนิสัย แต่สำหรับกับเพื่อนบ้านพันดาญาโยมทั้งหลายอาตมาคิดว่าใช้วาจาอ่อนโยนดีกว่าวาจาอ่อนโยนและอ่อนหวานนี่เป็นประโยชน์มากทั้งนี้พ่ออะไรเพราะว่าจะพูดที่ไหนใครก็ชอบจะพูดไหนใครก็รักแต่ว่าสำหรับเพื่อนที่คบหาสมาคงกับสนิทก็ไม่แน่นัก บางทีไปพูดเพราะเพราะเข้าแกด่าเลยหาว่าดัจรินั่นึกคำว่าวาจาหยาบนี่ก็ดูเฉพาะบุคคลบางคนได้เพื่อนคบหาสมาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก <c oughs> อาตมาพบท่านท่านหนึ่งสมัยที่ยังไม่แก่นักอาตมายังไม่แก่เกินไปนะเวลานั้นเวลานี้วันหาหนุ่มจะไม่ได้อยู่แล้ว มีแรงมาพูดได้ก็บุญตัวเวลานั้นยังไม่แก่เกินไปไปพบคนคนหนึ่งเคยเรียนหนังสือชั้นปถมมาเดวยกันเธอเป็นอธิบดีกรมกรม,กรมหนึ่งพอไปพูดวาจาหวันหวันเข้ากับชักกระชากเสียงว่าทำไมต้องพูดอย่างนี้เมื่อสมัยเป็นเด็กยา่าเรียนนักวิณนสงสอโต๊ะเดียวกัน ความเป็นใหญ่เป็นโตสําหรับเพื่อนรักไม่มีสําหรับเรากับท่านเขาว่าอย่างนั้นว่าเพื่อนกันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากันห้ามยกย่องสรรเสริญกันแบบนั้นนี่แบบนี้เขาก็มีนะแล้วก็มีคนหนึ่งเพื่อนกันซึ่งเขาเป็นฆรวาสเขาก็ไปพบเพื่อนของเขาเหมือนกันคนนี้ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่มีงานราชการทํา เธอไม่อยากจะทำอยากทำงานส่วนตัวก็เดินไปเดินมาแบบพวกค้าหาบเร่แต่ความจริงไม่ได้หับติดต่อของที่นนมาขายที่นี่ติดต่อที่นี่ไปขายที่นนรู้สิวรายได้ดีไรายได้ของเธอดีมากบางวันสมัยนั่นค่าของเงินยังยังแพงอยู่ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสตังค์ บางวันเธอได้กําไรเป็นร้อยๆนับเป็นร้อยบางวันถึงพันอย่างไม่ได้เลยก็สองสามร้อยบาทนี่แค่เฉพาะกําไรรวยมากดีก็ดีดว่รารับราชการเธอไปพบเพื่อนคนเพืพ่อนคนหนึ่งเปียที่บ,บอดีเหมือนกันคำว่าเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนอาตมาอีกคนไปถึิงก็ยกมือไหวพผู้ครับท่านครับผมเขาให้ นายอธิบดีหันมาด่าเลยบอกนี่มึงจะมาพูดกับกูบกอย่างนี้กูไม่เช่นนายมึงกูเป็นเพื่อนของมึงที่หลังห้ามพูดนะนายได้ก็บอกว่าท่านเ็นอธิบดีเขาแกก็เลยกระชากเสียงมาใหม่บอกกูเป็นอธิบดีสําหรับคนอื่นไม่ใช่อธิบดีของมึงมึงเป็นเพื่อนกูไปกินเหล้าด้วยกันทัวไปกินเหล้ากันเลยกลงความวาจาหยาบต้องดูเฉพาะบุคคลที่ควรไม่ควร รวความว่าแม้ถ้าใช้หวานหวานเกินไปสําหรับเพื่อนก็ไม่ดีเหมือนกันแต่กล้าวเกินไปสําหรับเพื่อนบางคนก็ไม่ดีเหมือนกันต้องเลือกวาจะใช้รวมความว่าใช้วาจนิ่มนวนไม่หยาบคายมีประโยชน์กว่าเป็นที่รักข้าบุคคลทั่วไปนี่ว่าสำหรับคนทั่วไปนะเป็นคาถามาเสน่ห์เหมือนกัน เวลามันเหลือห้านทีย้ำไปมากซอยไปมากมันจะยุ่งแล้วลุงตามันจะไม่มจะจบไม่ทันเสียงก็แห้งลงมาทุกทีแรงมันหมดมันยังไม่ตายก็พูดไปก่อนพูดมันขาดใจตายไปเลยก <c oughs> รุงความต่อไปวาจาส่อเสียดเรื่องการย you ุแยงแต่แข่งแสะปัญดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอย่าให้มีเด็กขาด อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเลยท่านเรายุ่เขาให้แตกกันก็อย่าลืมหอกนั้นมันจะสนองเราอย่าลืมว่าคนทุกคนเนะ่เขามีปัญญาที่แรกแต่เขายังไม่พบหน้าซึ่งกันและกันเขาอาจจะเชื่อเราในคนที่มีปัญญาเบาคือจิตสามไร้ปัญญาคนละกัน ื่อรับฟังแล้วก็เชื่อเลยประเภทนี้ก็มีแบบนี้สร้างความแตกลาให้เกิดขึ้นมาเยอะคนบางคนเขาใช้ปัญญาก็มีเหมือนกันถ้ามาเอิญเขาพบหาสมาเขาพบเป็นข้าตายสวนเข้ามาไรวาจาที่เรายุยงตะแคงแสไว้มันไม่ตรงตามความเป็นจริงตอนนี้ระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายิงเรื่องร้ายก็ตกกับเราเขาเกลียดน้ำหน้า ดีไม่ดีแทนวาจาจะต่อว่าไกลไปาวุธไปก็ได้ก็อาจจะจ้างคนมาฆ่าตายแล้วเขาจะฆ่าเองก็ได้ข้อนี้อย่าทำเนื่องสำหรับอีกวาจาหนึ่งคือวาจาเพ้อเจือเหลวไหลคือวาจาไร้ประโยชน์ที่บรรดาท่ทนพุทธบริษัทย่าใช้เป็นอังขาดพูดไปมันก็เหนื่อยเปล่าถ้าคนเลวเขารับฟังก็ฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเล่านิทานไม่เป็นไรไม่ไรประโยชน์สร้างความรื่นเริงบันเทิงใจให้เกิดกับผู้รับฟังนิทานใครๆก,ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่วาจาที่พูดกับเพื่อนถึงแม้มว่าไม่ใช่วาจาที่เป็นงานเป็นการแต่พูดไปไร่เหตุไล้ผลนิบรรดาเต็มพุทธศาสตร์นิกชนอย่าเชื่ออย่าพูดเลย ทางนี้พ่อ,อไรพ่อพูดไปเราก็เป็นคนเสียวันหลังได้ไปเจอหน้ากันเขา้าหรือเขาไปพบกันเขาไปพบกับคนอื่นใดเขาจะกล่าวว่าไอ้หมอน,นั่นอีหมอน,นี่มันไม่ดีพูดส่งเดชไร้ประโยชน์ต่อไปข่าวนี้กระจายมากเท่าไรก็ตามทีเราก็เป็นคนเสียเท่านั้นที่หลังยะพูดอะไรกับใครเขาเขาก็ไม่อยากจะฟังถ้ามีความทุกข์ ปรารถนาจะขอความช่วยเหลือเขาก็ไม่อยากช่วยเพราะเขไม่เชื่อวาจาของเรา,รบบาทีระบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่ส้นทอนพูดถันว่าว,ว้ว่าความจะช่วยระดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะจิวหานี่เป็นความจริงถ้าเวลาเป็นคนพูดดีหนึ่งพูดตามความเป็นจริงสองไม่พูดหยาบคายใช้วาจาไพเราะ สามไม่ส่อเสียดไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกเรากันสใช้วาจาเฉพาะที่วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่ราการนี้คำว่าโทษไม่มีกับเรามีแต่คุณเท่านั้นจะไปที่ไหนใครจะพูดที่ไหนใครก็อยากรับฟังเขาชื่อเขถือว่าวาจาเป็นทิพย์อบ,บันดาแทนพุทธบริษัททหลายวันนี้แรงก็จะหมดพอดีพูดไปเสียงก็กรัวไปเสียงก็แห้งไป คนมาถึงเวลา30นาทีพอดีก็ขอรำลาแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาทรรมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี